รูปนี้นะครับ ไม่ใช่ Data เปลี่ยนโลกนะ Data เปลี่ยนจักรวาล นะครับ รูปด้านซ้ายนี่สมัยหนึ่ง ในยุคของโทเลมีเราคิดว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาล และดวงอาทิตย์ในโคจรรอบโลกนะครับ ทีนี้พอมาดูด้านขวานี่เป็นจักรวาลแบบเคอร์เปอร์นิคัส ก็คือจักรวาลที่ดวงอาทิตย์นะครับเป็นศูนย์กลางของสุริยะจักรวาลเรียบร้อยแล้ว ทำไมจึงเกิดภาพนี้ได้นะครับ ขอดูภาพต่อไป ภาพนี้ก็คือก็เกิดการศึกษาของไทโคบรานะครับ ซึ่งก็ไปทำเครื่องมือแล้วก็ไปส่องดูดาวอยู่ทุกวี่ทุกวัน แต่ว่าตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้และนำมาสู่ทฤษฎีฟิสิกส์ที่เรารู้จักกันคือกฎของเคปเลอร์นะครับ ไอ้สูตรนี้มาจากไหน มันมาจากไอ้กระดาษที่อยู่ด้านขวานี่แหละครับ ที่คนไปจดดูดาว แล้วก็จด Data ไว้ว่าวันไหนดาวมันเคลื่อนที่ยังไง มันเป็น Big Data ในยุคของ ไทโคบา จดกันใส่กระดาษนี่แหละ ยุคแบบนี้เนี่ยคุณณภัทรจะเอา เอ ไอ ไป run เนี่ยก็คงไม่มี Data พอจะ fit model ได้ แต่มันพอที่จะทำให้บอกว่าจริงๆแล้ว โลกมันไม่ได้เป็นศูนย์กลางจักรวาล เพราะฉะนั้น Data ไม่ได้เปลี่ยน แค่โลก มันเปลี่ยนมุมมองของเราต่อจักรวาลนะครับ ฟลอเรนซ์ ไนติงเกล เรามักมองเธอว่าเธอเป็น นางพยาบาล แล้วก็มีกิจกรรมสำคัญก็คือเกิดสงครามไครเมีย ไครเมียก็คือ part ของยูเครนที่รัสเซียเข้าไปยึดนะอังกฤษก็ไปเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็มีคนบาดเจ็บเยอะ คนเข้าโรงพยาบาลเยอะ ฟลอเรนซ์ ไนติงเกลก็ไปรักษา เราก็จะได้ยินประวัติของเธอแบบนั้นว่าเธอคือมารดาของพยาบาล ทำให้เกิดศาสตร์ตรงนี้ขึ้นมา แต่จริงๆแล้วเธอเป็นมารดาของ Data Scientist เธอคือคนที่ทำให้เกิดการปฏิวัติใหญ่เลยก็คือ รูปขวาเนี่ยเป็นไดอะแกรมที่เอามาจากการเก็บ Data ซึ่ง Florence Nightingale ไปอยู่ที่สนามรบ แล้วก็ไปดูเรื่องโรงพยาบาล แล้วก็พบว่าคนตายนั้นตายในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเท่าไหร่ ตายที่ไหนเท่าไหร่ ตายในสนามรบเท่าไหร่ ตายในโรงพยาบาลเท่าไหร่ และไอ้ไดอะแกรมที่เอามาพลอตเนี่ย ก็เป็นไดอะแกรมที่ยังล้ำสมัยมากจนถึงทุกวันนี้คือเรียกว่า Rose Diagram มันเป็นไดอะแกรมที่มันมีสีดำมีสีแดงแล้วก็มีไอ้สีน้ำเงินอยู่ข้างนอก เป็นชั้นๆเหมือนเป็นกลีบดอกกุหลาบ Rose Diagram ตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าทหารอังกฤษไม่ได้ตายในสนามรบเพราะถูกยิงถูกฟัน แต่ตายในโรงพยาบาลเพราะว่าติดเชื้อในโรงพยาบาล เพราะการรักษาพยาบาลในยุคนั้นมันยังไม่มียาปฏิชีวนะ แล้วเธอก็เอาตัวนี้แหละไปโปรโมตต่อ เอาไปแคมเปญต่อบอกว่า เพราะฉะนั้นจึงต้อง reform ไอ้กระบวนการรักษาพยาบาล process ในโรงพยาบาลต้องล้างมือต้องทำอะไรกันต่างๆ ต้องมีท่อระบายน้ำ คนถึงจะไม่ไปตายในโรงพยาบาล แล้วก็เอาตัวนี้ไปแคมเปญจนกระทั่งปฏิรูปการรักษาพยาบาลอังกฤษได้สำเร็จ
เพราะผมคิดว่าสื่อจริงๆแล้วหน้าที่อย่างหนึ่งคือการ พูดความจริง ซึ่งการพูดความจริงเผยแพร่ความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกที่ความไม่จริงเนี่ย มันตึ้ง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 อยู่ในไลน์เนี่ยว่าอันนี้นี่นี่คนนี้พูดอย่างนี้ ผมว่าหน้าที่ของสื่อมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ มันจำเป็นมากที่จะมีองค์กรหรือมี บริษัทก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นสื่อที่เอา Data มาเสนอเป็นความจริง ซึ่ง มันพูดเนี่ยมันง่ายกว่าทำเยอะ ผมเองเคยทำ Data มาเยอะ มันทำผิดนิดเดียว ลืม full stop ลืมจุดอะไรนิดหน่อยในโค้ด เอ้า ออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่ง run regression นะฮะ ลืมคอมมาอะไรไปนิดหน่อย เอ้า เฮ้ย ผลกับไม่ significant ว่ะ มันผิดง่ายมาก แล้วก็จริงๆ ผมคิดว่าคนที่จะอยู่ในสาย data journalism ควรจะมีความรู้ด้าน data ในเชิงสถิติ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย หรือไม่ก็ทำงานร่วมกันนะครับ กับที่คนที่อย่างน้อย double check งานเราว่าว่าเราทำออกมาแล้วเนี่ยไม่ผิดเรื่องฝุ่นเนี่ยสำคัญมากอยู่ใน จิตใจของพวกเราตอนนี้ และอยู่ในปอดของพวกเราตอนนี้ คืออย่างเรื่องนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลในการที่เราจะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง ว่าเอ้ยไฟมันไหม้ตรงไหน สมัยก่อนเถียงกันเอ้ยมันไหม้กันแต่เพื่อนบ้านนะ อาจจะเป็นเรื่องเอ้ยคน control ไม่ได้อยู่ที่เขมรจะทำยังไงเหรอ แต่อันนี้ถ้ามาดูจริงๆมันเผากันอยู่แถวนี้ก็เต็มไปหมดนะฮะการที่เราโชว์อย่างนี้มันได้ประโยชน์มหาศาล อันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น อย่างวันก่อนมีการเรื่องประชุมกันเรื่องงบประมาณถูกไหมฮะที่จะจัดบางส่วนมาแก้เรื่องฝุ่นน้อยมากน้อยถ้าถามผมผมเห็นแล้วผมตะลึงว่า มันน้อยขนาดนี้ได้ยังไง เพราะว่ามูลค่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมันประมาณ เก้า ล้านบาทแล้ว ลองคูณดูสิครับว่าปีหนึ่งเราเสียชีวิตกี่คน ถึงไม่เสียชีวิตเนี่ยเรา quality of life มันก็ลดลง แปลงเป็นเงินมานี่ น้อยไปหลายร้อยเท่า ซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องที่สื่อควรจะเล่น แล้วก็ถ้าเล่นก็ต้องเล่นให้ถูก เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับพูดพล่อยๆไปถูกไหมฮะ
ชื่อยักษ์ Data ครับก็ จะเป็นการหาจุดอุบัติเหตุซ้ำๆที่มันเกิดบ่อยๆเนี่ย แล้วก็มันเกิดบนถนนใหญ่ที่คนกำลังจะกลับบ้านช่วงปีใหม่ทำให้ คนเข้ามาเลือกว่าฉันจะกลับบ้านจากกรุงเทพไปเชียงใหม่สมมติก็จะเจอยักษ์กี่ตัว ตามทาง ถ้าคนสนใจเขาก็จะกดเข้าไปดูตรงนี้ถนนมันเป็นทางแยกนะ ถ้าซูมไปใน Street Map ครับ Google Street Map ก็จะเห็นตรงนี้ เป็นทุ่งนาไม่มีไหลทางอะไรเงี้ย ไม่มีรอยรถออกมานี่ ตรงนี้น่ากลัวก็เกิดเป็นยักษ์อะไรเงี้ยเราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะการเกิดอุบัติเหตุหนึ่งครั้งเนี่ยข้อมูลมันจะไปอยู่ที่ไหนบ้าง อันดับแรกแล้วประกันภัยพรบแน่นอน อันนี้คิดแบบนักข่าวนะครับ ตามมาก็น่าจะเป็นปอเต็กตึงถ้าเกิดเขามารับเราแล้วก็ต้องไปหาข้อมูลตามแหล่งเหล่านี้ หลังจากนั้นเราก็ ถ้าบาดเจ็บก็เข้าโรงพยาบาลมั้งไปหาสาธารณสุขสิมีอะไรให้ค้นบ้าง ตำรวจเกี่ยวไหมอะไรเงี้ยออกแนวสืบสวนสอบสวนนิดๆแล้วก็ไปหาข้อมูลมาจากสี่แหล่งแล้วก็มาดูว่าแหล่งไหนน่าจะเอามาใช้ได้แหล่งไหนมัน มีเขาเรียก noise เยอะ อย่างตำรวจก็จะไม่มีที่อยู่ ไม่มี location อย่างปอเต็กตึงมี location แต่ว่าข้อมูลน้อย เพราะเขาไม่ค่อยเก็บกันอย่างโรงพยาบาลมีข้อมูลถึงคนตายเลย ขาหักแขนหัก แต่ว่าไม่รู้ว่าที่อยู่อยู่ตรงไหนก็อาจจะเป็นร้อยแก้วว่าหน้าธนาคารนี้นี่นั่นอะไรเงี้ย อย่างประกันภัยเขาต้องมาเคลมว่ามาถ่ายรูปเขาก็ปักหมุดเขามีแอปพลิเคชัน อันนี้ก็จะได้ location อะไรเงี้ย แล้วก็เอามาบูรณาการข้อมูลเหล่านี้ให้มัน ค่อนข้างจะถูกต้องที่สุด แล้วก็เผยแพร่ไปบนเว็บไซต์ก็มีทีม จี ไอ เอส นะครับ ทีมภูมิศาสตร์ก็คอยคำนวณว่าบนถนนนี้ มีจุดอย่างนี้ เอา boundary ไปอีก สิบ เมตรข้างถนนเอามารวมกันมา ถ้าครบสามจุดใน หนึ่ง กิโลอะไรเงี้ย ให้เป็น duck ขึ้นมาหนึ่งตัวปึ๊กก็จะมีหลายศาสตร์เข้ามาร่วมกัน
หลาย ๆ อย่างก็อย่าง Twitter อย่าง Facebook แบบพวกนี้ก็จะมี ข้อมูลนะคะให้เราได้ไปไปดึงข้อมูลพวกแล้วมาทำ text analytics มามาวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในในสังคมเราอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งอย่างง่าย ๆ อย่างเข้าไป Google อย่างเงี้ยก็จะมีแบบ Google Trend ดูว่าในบ้านเราเกิดอะไรขึ้นบ้างคน search หาอะไรอะไร popular อยู่หรือว่าเกิดขึ้นอะไรบ้างในสังคมอะไรเงี้ยจริงๆพวกนี้ก็สามารถที่จะเอามาวิเคราะห์ได้ในในในระดับหนึ่งนะคะแล้วอย่างข้อมูลบางอันนะคะอย่างรู้สึกว่าแบบเราอยากได้จริง ๆ อะไรเงี้ยแต่มันไม่มีเก็บมือก็มีค่ะ ค่ะ ก็manual เลยเก็บแล้วกรอกลง Excel ปกติเลยเหมือนกัน
ผมอยู่ในส่วนที่ทำให้มัน mass อะ ข้อมูลยากๆ เรื่องดีมากๆเนี่ยทำยังไงให้มัน mass กว่าเดิม เพราะว่านั่นคือความ ความเข้าใจคนอ่านของดีไซเนอร์ นักข่าวอาจจะเอ่อเป็นต้นต้นกำเนิดของของของข้อมูลต่างๆ รู้ว่าจะเล่ายังไงข้อเท็จจริงเป็นไงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าดีไซเนอร์เนี่ยจะเป็นคนที่ไปแคะ เข้าไปสู่หัวสมองของของคนอ่านอีกทีหนึ่งว่า ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ อย่างเวลาผมคิดงานเนี่ย ผมก็จะ พยายามนั่งนั่งจินตนาการดูว่า คนมาเห็นงานปุ๊บเราจะ trigger ด้วยอะไรเป็นอย่างแรก ตามด้วยอะไรเป็นอันที่สองตามด้วยเป็นอันที่สามที่สี่เรามีเวลาอยู่กับเขานานเท่าไหร่ กี่วินาทีกี่นาที ถ้าเราสามารถ capture เขาได้นาน เราก็สามารถที่จะ feed ความคิดของเราเข้าไปได้นานมากขึ้น ถามว่า พอเราคิดแบบนี้แล้วเนี่ยทำยังไงที่เราจะโน้มน้าวจิตใจของคน คนหนึ่งได้เนี่ย Data เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายอย่างหนึ่ง เวลาพวกเรายิงคำถามไปด้วยข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างก็ถามไปปุ๊บคนมันสงสัยละ เฮ้ยเล่าอย่างนี้จริงเหรอ ตบมันด้วย Data หนึ่งรอบ <laughs> ดูนี่อ่า เอ๊ะไม่หรอกไม่หรอกมีอย่างนี้มากกว่า ตบมันด้วย Data อีกหนึ่งรอบ ตบไปตบมาตบตบจนสุดท้ายแล้วนิ่ง
น่วม
น่วมอ่า
<laughs> ค่ะ
อันนี้นี่คืออันนี้จริงๆนะแบบว่าพอนั่งดูเรื่องหรือนั่งดู visualization เงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออคนดูเนี่ยเขาเขาน่วมไปกับเราหรือยัง ถ้ามันเริ่มนิ่งปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นแหละ เราก็ยิง call to action เข้าไป เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่เข้าไปดิใส่ ใส่ปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าเอ่อดีไซเนอร์สำหรับงาน Data Journalism เนี่ยคุณสามคุณมีความถนัด คุณมีความเชี่ยวชาญในการเล่นกับกับกับจิตวิทยาของคน เวลาที่เราไปเจอข้อมูลที่มาจากภาครัฐ ข้อมูลสกปรกหรือว่าข้อมูลไม่ต่อกัน หรือว่าการเจรจาอันยาวนานที่ไม่รู้จุดสิ้นสุดว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นสักทีนะครับ หรือว่า พี ดี เอฟ สแกนที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดอย่างเงี้ยคือคือสิ่งเหล่านี้ก็ค่อนข้างเจอมาหมดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องไม่ยอมจำนนกับข้อจำกัดนี้ เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรารู้ว่าเราจะทำอะไรได้ดีกว่า แล้วเราแล้วเราสามารถทำมันออกมาได้โดยที่โอเคนะมันยังไม่มันยังไม่ได้เป็นระบบ standard ที่รัฐบาลใช้อ่ะแต่ว่า เราเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นให้เกิดแอปพลิเคชันแน่ๆแอปพลิเคชันคือการการนำไป apply ใช้อย่างเช่นเอ่อเนี่ยอย่างของยักษ์อย่างเงี้ยเออโอเคแหละมันก็ไม่ใช่โปรเจกต์ที่แบบรัฐปล่อยออกมาใช่ไหมแบบเออจริงๆรัฐก็ควรจะทำไหมก็ทำเองก็ได้ก็ได้ทำก็ทำออกมาเลยถูกป่ะเราก็ใช้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ไม่ทำก็เลยต้องทำก็เลยประชาชนก็ต้องลุกขึ้นมาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่แต่พอประชาชนทำเขาก็จะหันมามองว่าอุ๊ย อุ๊ยมีอย่างนี้ด้วยเอ๊ะทำไมทำไมคุณไม่ทำไหนไหนมาคุยกันหน่อย มันก็อาจจะเกิดอารมณ์แบบนี้ หรือเรียก Open Dream ไปช่วยสอนหน่อยว่าทำยังไง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเรียกว่ามันคาดการณ์ไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้น ก็ขอเพียงแต่ว่าเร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 าแสดงให้เห็นเถอะหรือเรื่องเลือกตั้งเรื่องอะไรต่างๆเนี้ยมีทีมต่างๆ มากมายทำข้อมูลออกมาอย่างเงี้ยเออบางทีเราก็ ไม่ได้แอปพลิเคชันที่มาจากกกตนะ แต่ว่าเออเราก็มีช่องทางอื่นๆที่คนอื่นๆเขาทำเราก็คาดหวังได้แต่เพียงว่าครั้งหน้าเมื่อมี standard ใหม่ๆในสังคมอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรู้สึกว่าอยากที่จะไปสู่ standard นั้นให้ได้มั้งนะมันให้กดดันทางรัฐรัฐนิดนึงอะ
จริงๆแล้วมนุษย์ทั่วไปก็ตัดสิน ไม่ได้โดยข้อมูลนะครับ ถ้าตัดสินโดยข้อมูลเนี่ยทรัมป์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีแน่นอนนะครับ ไม่ใช่เป็นเฉพาะประเทศไทย มนุษย์ตัดสินจากอารมณ์ความรู้สึกทั้งนั้น เพราะฉะนั้นต้องแปลงข้อมูลส่วนที่เป็น hard side เนี่ยให้มันเป็นส่วน soft side ผมคิดว่าคือหัวใจของ Data Visualization แล้วก็ถ้ามีพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับที่ สามารถทำให้มันมีชีวิตชีวาได้ มันเป็นเรื่อง storytelling ที่มันต้อง appeal กับ emotional part ด้วย มันจึงจะสามารถเปลี่ยน พฤติกรรมของคนได้นะครับ เอาเรื่องชีวิตเสียหายเท่าไหร่ เอาเรื่องอะไรที่มันสะเทือนใจคน ตัวนี้ผมคิดว่าจะเป็นความท้าทายสำคัญของวงการพวกเรานะครับ